ไม่เคยรู้มาก่อน เห็ดเข็มทอง ตัวช่วยในเรื่องลดน้ำหนักที่ดีเยี่ยม แถมยังช่วยป้องกันโรคร้ายต่อไปนี้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เมื่อต้องพูดถึงเห็ด ซึ่งในบ้านเราก็มีเห็ดให้ได้เลือกกินกันมากมายหลายชนิด และเจ้าอาหารที่ว่าเป็นผักก็ไม่ใช่ หรือจะเป็นพืชก็ไม่เชิงอย่างเห็ดนี้ จัดว่าเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ และไม่ว่าจะเป็นเห็ดชนิดใดก็ตาม ต่างก็ได้รับความนิยมในการนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูมากๆ แถมยังมีรสชาติที่อร่อยอย่างไม่น่าเชื่ออีกด้วย แล้วอย่างที่รู้กันดีว่าเห็ดในบ้านเราจะมีให้ได้เลือกกินกันมากมายหลายชนิดด้วยกัน แต่ก็มีเห็ดอยู่ชนิดหนึ่ง ที่นำมาทำอาหารก็อร่อยถูกปากผู้คนจำนวนไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว แถมยังเป็นเห็ดที่คนรักสุขภาพ นิยมเลือกรับประทานกันบ่อยๆด้วย นั่นก็คือเห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทองมีลักษณะดอกเล็กๆแบบนี้ ต้องขอบอกเลยว่าสรรพคุณดีจนแทบไม่อยากเชื่อเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้สุดติ่งจึงจะพาทุกท่านไปเจาะลึกถึงประโยชน์ดีๆของเห็ดเข็มทองกันค่ะ เห็ดดอกเล็กๆแบบนี้จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างไร กินแล้วจะช่วยป้องกันโรคอะไรได้บ้าง และได้ยินแว่วๆมาว่าเป็นเห็ดที่ขึ้นชื่อเรื่องช่วยลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดี แล้วประโยชน์ที่ว่านี้จะจริงหรือไม่นั้น ต้องตามไปดูกันสักหน่อยแล้วล่ะค่ะ 1. เป็นแหล่งรวมของสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ซึ่งต้องขอบอกเลยว่าเห็ดเข็มทองเป็นเห็ดที่มีคุณค่าทางอาหารสูงมาก ไม่ต่างไปจากเห็ดชนิดอื่นๆเลยด้วยซ้ำ โดยเฉพาะปริมาณของวิตามิน B ที่มีสูงมาก ซึ่งเป็นสารอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการพื้นฐานของพืชตระกูลเห็ดเลยก็ว่าได้ โดยเห็ดเข็มทองประมาณ 1 ถ้วย จะมีวิตามิน B3 ที่สูงถึง 23% ของปริมาณที่ร่างกายควรได้รับในแต่ละวันเลยทีเดียว แถมยังมีปริมาณของไทอามินที่สูงถึง 10% ของปริมาณที่ร่างกายควรได้รับในแต่ละวันเช่นกัน และยังรวมถึงสารอาหารต่างๆอีกมากมาย อาทิ โปรตีน ไฟเบอร์ ธาตุเหล็ก แมกนีเซียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส สังกะสี โฟเลต เป็นต้น ดังนั้นถ้าหากอยากมีสุขภาพที่ดี เห็นทีคงต้องเลือกกินเห็ดเข็มทองให้ได้บ่อยๆเลยนะคะ เพราะเห็ดเข็มทองจัดว่าเป็นอาหารที่ครบเครื่อง เรื่องคุณค่าทางสารอาหารแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ อีกทั้งเห็ดเข็มทองยังสามารถเลือกรับประทานแทนเนื้อสัตว์ได้ด้วย เรียกได้ว่ากินเห็ดเข็มทองเพียงอย่างเดียว ร่างกายก็จะได้รับประโยชน์ที่ดีแบบเต็มเปี่ยมแล้วล่ะค่ะ 2. ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงให้กับร่างกาย เห็ดเข็มทองดอกเล็กๆแบบนี้ รู้หรือไม่คะว่ากลับเป็นอาหารที่อัดแน่นไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่จำเป็นต่อร่างกายมากมายเลยนะคะ ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระที่ร่างกายได้รับจากเห็ดเข็มทองนั้น จะคอยทำหน้าที่ช่วยป้องกันร่างกายจากสารอนุมูลอิสระที่กำลังจ้องทำลายสุขภาพของเรา พร้อมทั้งยังคอยทำหน้าที่ช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน เพื่อคอยเป็นเกราะป้องกันร่างกายจากเชื้อโรค และเชื้อไวรัสต่างๆ ไม่ให้เข้าสู่ร่างกายได้ จึงเป็นการช่วยลดโอกาสที่ร่างกายจะเจ็บป่วยได้ง่ายๆ นั่นเองค่ะ 3. ช่วยสลายไขมันในระบบทางเดินอาหารได้ รู้หรือไม่คะว่าไขมันที่อยู่ในระบบทางเดินอาหารนั้น เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้การลดน้ำหนักไม่เห็นผลสักที ดังนั้นไขมันตัวร้ายที่อยู่ในระบบทางเดินอาหาร จึงเป็นสิ่งที่จะต้องจำกัดออกไปให้หมด และเห็ดเข็มทองจึงเป็นตัวช่วยที่ดี ที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าเห็ดเข็มทองจะมีสารอาหารสำคัญอย่างกรดไลโนเลอิก ซึ่งกรดชนิดนี้เมื่อร่างกายได้รับเข้าไป ก็จะทำหน้าที่เข้าไปสลายไขมันที่อยู่ในระบบทางเดินอาหาร จึงส่งผลทำให้ร่างกายสามารถที่จะดูดซึมอาหารได้ดีมากยิ่งขึ้น และยังช่วยให้ไขมันที่สะสมอยู่ในร่างกายนั้น ได้รับการเผาผลาญมากขึ้นจากการทำงานที่เป็นปกติของระบบทางเดินอาหาร ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเห็ดเข็มทอง เป็นอีกหนึ่งเมนูที่จะช่วยให้การลดน้ำหนักเห็นผลที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นสำหรับใครที่กำลังลดน้ำหนัก เมนูเห็ดเข็มทองต้องกินให้ได้บ่อยๆเลยนะคะ 4. ช่วยลดน้ำหนักได้ อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าเห็ดเข็มทองจะมีกรดไลโนเลอิกที่มีสรรพคุณช่วยสลายไขมันในระบบทางเดินอาหาร จึงมีส่วนช่วยในเรื่องลดน้ำหนักได้อีกทาง ซึ่งเห็ดเข็มทองก็ไม่ได้มีดีแค่นี้นะคะ เพราะเห็ดเข็มทองยังจัดว่าเป็นอาหารที่มีสรรพคุณโดดเด่นในเรื่องช่วยลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดี นั่นเป็นเพราะว่าเห็ดเข็มทองจะมีปริมาณของไฟเบอร์ที่สูงมาก บวกกับเป็นอาหารที่ให้พลังงานน้อยด้วย โดยเห็ดเข็มทองประมาณ 100 กรัม จะให้พลังงานเพียงแค่ 37 กิโลแคลอรี่เท่านั้น ซึ่งถือว่าให้พลังงานน้อยมากๆเลย แถมยังเป็นเมนูที่กินแล้วทำให้รู้สึกอิ่มเร็วและอิ่มนานด้วย อีกทั้งยังมีส่วนช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ไม่ให้เกิดการผกผันจนทำให้เกิดอาการหิวได้อีกด้วย พร้อมกับช่วยทำให้ไขมันสะสมที่เกิดจากการแปรสภาพของน้ำตาลลดน้อยลงด้วย ดังนั้นเมนูเห็ดเข็มทอง จึงจัดว่าเป็นเมนูที่ช่วยในเรื่องลดน้ำหนักได้ดีมากๆ และสำหรับใครที่กำลังอยู่ในช่วงลดน้ำหนัก เมนูเห็ดเข็มทองคือเมนูที่ไม่ควรพลาดทุกประการเลยล่ะค่ะ 5. ช่วยแก้อาการท้องผูกได้ สาเหตุที่ทำให้เกิดอาการท้องผูกก็คือการทำงานของลำไส้ที่ผิดปกติ ซึ่งวิธีที่จะช่วยให้การทำงานของลำไส้กลับมาทำงานเป็นปกติ ก็คือการเลือกกินอาหารที่มีไฟเบอร์สูง และเห็ดเข็มทองก็เป็นอาหารที่มีไฟเบอร์สูงเช่นกัน ดังนั้นสำหรับท่านใดที่มักมีอาการท้องผูกบ่อยๆ การเลือกกินเห็ดเข็มทองให้ได้เป็นประจำทุกวัน ก็จะช่วยให้ระบบขับถ่ายเป็นปกติได้ หรือแม้แต่ผู้ที่มักมีอาการลำไส้แปรปรวนบ่อยๆ เห็ดเข็มทองก็เป็นเมนูที่ช่วยแก้ปัญหานี้ได้เช่นกันนะคะ ดังนั้นการเลือกกินเห็ดเข็มทองให้ได้บ่อยๆ รับรองว่าปัญหาอาการท้องผูก และลำไส้แปรปรวนจะหมดไปอย่างแน่นอนค่ะ 6. ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เห็ดเข็มทองคืออาหารที่ช่วยให้ภาวะผกผันของระดับน้ำตาลลดลง บวกกับไฟเบอร์ที่มีอยู่ในปริมาณมาก จะมีส่วนช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลมาใช้ได้ ดังนั้นการกินเห็ดเข็มทอง จึงมีส่วนช่วยควบคุมระดับน้ำตาลให้เป็นปกติได้ ในส่วนของผู้ที่มีสุขภาพดี ก็จะช่วยลดอาการหิวได้ หรือแม้แต่สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน เมนูเห็ดเข็มทองควรที่จะเลือกกินให้ได้บ่อยๆเลยนะคะ เพราะเห็ดเข็มทองคือเมนูที่จะช่วยบรรเทาอาการของโรคเบาหวาน โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่ 2 และไม่เพียงแค่นี้ อีกหนึ่งประโยชน์ที่ต้องขอยกให้กับเมนูเห็ดเข็มทองเลย ก็คือช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้ พร้อมช่วยป้องกันภาวะไขมันในเลือดสูง อันเป็นสาเหตุของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและโรคหัวใจนั่นเองค่ะ 7 ช่วยบำรุงสมอง เห็ดเข็มทองจัดว่าเป็นอาหารที่มีกรดอะมิโนที่สูงมาก ซึ่งกรดอะมิโนที่ร่างกายได้รับจากเห็ดเข็มทองนั้น จะคอยทำหน้าที่ช่วยเสริมการทำงานของสมอง ในส่วนของความจำ พร้อมกับมีส่วนช่วยเสริมสร้างการเรียนรู้ให้กับสมอง ทั้งในผู้ใหญ่และเด็กที่อยู่ในวัยเจริญเติบโต ดังนั้นการกินเห็ดเข็มทองให้ได้เป็นประจำ จะมีส่วนช่วยบำรุงสมองทั้งในส่วนของการเรียนรู้และความจำ และยังมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้อีกด้วยค่ะ 8 ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบเผาผลาญ เห็ดเข็มทองเป็นอาหารที่มีกากใยอาหารในปริมาณมาก ซึ่งจะทำหน้าที่ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญของร่างกาย การกินเห็ดเข็มทองให้ได้เป็นประจำ จึงมีส่วนช่วยกระตุ้นการเผาผลาญของร่างกาย ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงมีส่วนช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังไม่ทำให้อาหารต่างๆค้างเหลือ จนกลายเป็นไขมันสะสมไว้ในร่างกายด้วย เรียกได้ว่านอกจากเมนูเห็ดเข็มทอง จะช่วยในเรื่องลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีแล้ว คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบเผาผลาญต่ำ การกินเห็ดเข็มทองให้ได้บ่อยๆ ก็จะช่วยได้เยอะเลยล่ะค่ะ 9 ช่วยป้องกันโรคมะเร็งร้ายได้ ใครจะไปรู้ล่ะคะว่าเห็ดเข็มทองดอกเล็กๆ จะมีประโยชน์ในเรื่องช่วยป้องกันโรคมะเร็งร้ายได้ เพราะสืบเนื่องจากเห็ดเข็มทอง จะมีสารอาหารสำคัญนั่นก็คือสารเฟลมูลิน ซึ่งเป็นสารที่มีคุณสมบัติช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งในร่างกายได้ ดังนั้นการกินเห็ดเข็มทองให้ได้เป็นประจำ จะมีคุณสมบัติสามารถช่วยทำลายเซลล์มะเร็งในร่างกายได้มากถึง 95% เลยนะคะ พร้อมกับทำหน้าที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงให้กับร่างกายด้วย เรียกได้ว่าอยากมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ไม่เจ็บป่วยง่าย และห่างไกลจากโรคร้าย เห็นทีคงต้องเลือกกินเมนูเห็ดเข็มทองให้ได้เป็นประจำแล้วล่ะค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ